ชีวิตเรากำหนดเองหรือถูกลิขิตมา คำตอบก็คือไม่ใช่ทั้งคู่ การที่เราเกิดมาได้ในปัจจุบันนี้ เป็นผลจากกรรมที่เราทำมาในอดีต ส่วนกรรมไหนนั้น แล้วแต่บุญวาสนา ก่อนเคยเชื่อในลิขิตฟ้าดิน ปล่อยชีวิตไปตามโชคชะตา แต่ฝันไม่เคยถึงฝั่ง ผิดหวังในใจเรื่อยมา เพราะฟ้าไม่มีหัวใจ จะเลวหรือดี มันอยู่ที่คน จะมีหรือจน มันอยู่ที่ใจ ฟ้าดินไม่เคยลิขิต ชีวิตจะเป็นเช่นไร อย่าเลย อย่าไป ถามฟ้า บินไปให้สูงที่สุด อย่างที่คิดฝัน กับใจจะยากเย็นเท่าไหร่ บอกใจว่าจะไม่กลัว ไม่รอให้ฟ้าดินลิขิต ไม่ปล่อยชีวิตให้ผ่านไป ไม่ว่าจะสูงจะไกลเท่าไหร่ จะไขว่คว้า จะฝ่าฟัน ไม่ยอมให้ฟ้าหรือใครลิขิต อยากมีชีวิตที่ใฝ่ฝันตั้งแต่วันนี้ นี่คือชีวิตลิขิตของเรา เปรียบชีวิตเป็นดังบทละคร จะยอมให้ใครเขียนบทของเรา ชีวิตจะเป็นเช่นไร ขอให้เป็นเพราะเราเรื่องราวที่เราจะต้องขีดเขียน ไม่รอให้ฟ้าดินลิขิต ไม่ปล่อยชีวิตให้ผ่านไป ไม่ว่าจะสูงไกลเท่าไหร่ จะไขว่คว้า จะฝ่าฟัน ไม่ยอมให้ฟ้าหรือใครลิขิต อยากมีชีวิตที่ใฝ่ฝัน ตั้งแต่วันนี้ นี่คือชีวิตลิขิตของเรา บางครั้งประโยคสั้นๆ คำคมที่มีความหมายดีๆ มันก็สามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานบวกที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่หมดพลังในการสู้ชีวิต อ่านแล้วรู้สึกมีพลังเพิ่มขึ้น ใช้คำคมเพื่อปลุกใจให้ฮึดสู้อีกครั้ง ซึ่งแต่ละครั้งของคำคมเตือนให้ชีวิตต้องสู้ เพื่อให้ผู้อ่านได้เอาไปคิด เอาไปสร้างแรงบันดาลใจให้ชีวิตเรื่องมีอยู่ว่ามีสาวงามนางหนึ่งของหมู่บ้านดอนแดง หมู่แปด เธอเป็นสาวสวย โดดเด่นของหมู่บ้าน วัยรุ่นนางสาวธนวรรณแก้วกัญญา คนในหมู่บ้านซุบซิบกันเสมอว่าเด็กสาวคนนี้น่าจะมีโอกาสดีกว่าสาวรุ่นคนอื่นๆ ในหมู่บ้านดอนแดง เธอสวยผุดผาดบาดตาชายหนุ่มในหมู่บ้านมีแมวมองไปติดต่อเธอให้มาประกวดธิดาหมี่ขิด ซึ่งเป็นงานกาชาดประจำปีของจังหวัดอุดรธานี เธอได้เป็นรองนางสาวหมี่ขิดเข้ารอบหนึ่งในสามรองธิดาหมี่ขิดในปีนั้น เธอมีอายุ ยี่สิบ ปี จากความสวย ความสาวของเธอทำให้ชีวิตการเป็นสาวงามในหมู่บ้านไม่มีความหมาย เธอดิ้นรนไขว่คว้าจะไปทำงานที่กรุงเทพมหานครตามความฝัน แล้วนางสาวธนวรรณแก้วกัญญา สาวงามแห่งบ้านดอนแดง ก็เดินทางเข้ามาหางานทำในเมืองกรุง เป็นสาวโรงงานแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการ ที่นั่นเธอได้พบรักกับชายหนุ่ม คนงานในโรงงานด้วยกัน เริ่มแรกของความรัก น้ำต้มผักก็ว่าหวาน พอจืดจางห่างเหินไปเนิ่นนาน ถึงน้ำตาลก็ว่าเปรี้ยวไม่เหลียวแล เมื่อผิดหวังในความรัก เธออุ้มท้องกลับบ้านเกิดดอนแดง ตำบลบ้านเหล่า อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี ท่ามกลางความรักความอบอุ่นของครอบครัวพี่น้องเมื่อครบกำหนดคลอด เธอดีใจยิ้มทั้งน้ำตาที่ได้ลูกชายที่น่ารักเลี้ยงง่าย เวลารวดเร็วเหมือนกับติดปีกบิน เธอทำงานแทบทุกอย่างเพื่อหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวและลูกชาย เธอไม่ยอมแต่งงานใหม่ เลี้ยงลูกด้วยตัวเอง ดูแลพ่อและแม่ไปด้วยเมื่อเธออายุ สี่สิบห้า ปี คุณพ่อล้มป่วย ขาดเสาหลักของครอบครัว เงินทองที่เก็บสะสมมานำมารักษาคุณพ่อ ขายทรัพย์สินที่มีอยู่เพื่อรักษาคุณพ่อไม่หาย สุดท้ายคุณพ่อก็ต้องจากไป ชีวิตของเธอตอนนั้นอ้างว้างวังเวง มีอีกสองชีวิตที่จะต้องดูแล คุณแม่ก็เจ็บออดออดแอดแอด สามวันดีสี่วันไข้ ชีวิตเริ่มฝืดเคืองหนัก สมบัติชิ้นสุดท้ายต้องขายที่นาที่ทำกิน ตั้งแต่ปู่ย่าตาทวด นำมารักษาแม่และตัวเอง เริ่มมีอาการหน้ามืดเป็นลมบ่อยๆ คลื่นไส้อาเจียนออกมาเป็นเลือด เธอไม่สามารถทำงานหนักได้อีกแล้ว ลูกชายคนเดียวของเธอต้องรับภาระในการดูแลรักษาทั้งแม่และคุณยาย ออกทำงานรับจ้างหาเงินมาเลี้ยงครอบครัว คุณแม่ก็มาจากไปอีก เงินทองสะสมไม่มีอีกแล้ว หากินไปเป็นวันๆ เพื่อนบ้านก็พึ่งพาได้เป็นบางอย่าง ไม่อยากจะเอาภาระไปรบกวนเขา ชีวิตของคนในชนบทก็ย่ำแย่กันทั้งนั้น ร่างกายผ่ายผอม หน้าท้องโตออกมาเหมือนคนมีลูก ลูกชายพาไปพบหมอ เป็นข่าวที่น่าใจหาย คุณหมอบอกว่าเป็นมะเร็งในรังไข่ระยะสุดท้าย จะต้องให้การรักษาตามอาการเพื่อบรรเทาความเจ็บปวด ให้ยามาทานเพื่อพยุงชีวิต ไม่มีอะไรที่จะคงอยู่ตลอดไป แม้กระทั่งความสุขที่เข้ามา แต่เดี๋ยวก็จากไป อย่าคิดว่าชีวิตไม่มีค่า เพราะสนใจในการตีราคาจากคนรอบข้าง ผู้ที่แข็งแกร่งคือผู้ที่กล้ายิ้มให้กับความทุกข์ ผู้ที่มีความสุขคือผู้ที่หัวเราะให้กับอุปสรรค เจ็บปวดกับการยืนมองคนรักจากไป ดีกว่ารั้งคนที่หมดใจให้อยู่ต่อ ไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไป แม้กระทั่งความทุกข์ที่เข้ามา แต่เดี๋ยวก็จากไป ความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่ไหน มันอยู่กับการแสวงหาและความอดทนเท่านั้นค่ะ